สวัสดีครับนะ พบกับผมพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ออกมายิงปลาครับโอ้ยวันหยุดยาว ได้มีโอกาสมานั่งยิงปลาครับหาไม้ไหมครับ วันนี้มาทาง เอแบกบางนานะครับ เคยมาออกกองแล้วเห็นปลานิล มันลอยคลองก็นี้ดีครับตัวสวยๆครับ แล้ววันนี้โหแดดดีนะครับเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ของมันเป็นแบบนี้ นี่ครับ เรามาขึ้นต้น อะไรวะ จะช่างมันนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้เนี่ยของน้ำก็ออก จะขุ่นๆหน่อยครับแต่พอมองเห็นเมื่อกี้ไปยืนบนสะพานนู้นครับเห็นไหมสะพานผมจอดรถตรงคอสะพานนู้นเห็นมีปลานิลลอยครับก็ซ้ายพอทอดนะครับ แต่ตรงนู้นมันร้อนครับสะพานเนี่ยครับเนี่ย เห็นไหม ตรงนู้นร้อนครับเลยเดินลุยป่าเข้ามาเนี่ย นี่มาขึ้นต้นนี้ เนี่ย มาผูกเปตรงนี้ครับเนี่ย ก็นี้ เห็นไหมปลานิลน้อยเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองนั่งดูเผื่อจะมีตัวโบโบ้ล่องผ่านมาบ้างครับโอเคครับผมขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นให้ด้วยนะครับ โอเคครับ น่าจะผิด สายไม่วิ่ง โอ้ยยังลอยอยู่เลยไอ้สัสโอ้ หยามมันมาก โดนครับ ไม่ใหญ่ นิลไซส์เล็กครับ โดจิ๋วเลยครับ เฮ้ยโดนนี่หว่ามันก็ไม่โดน โถ โห นิลครับแอบขึ้น ตัวสวยอยู่ตัวนี้ ไกลหน่อย โอ้ยเกือบข้ามหลัง ตัวพอได้ครับพอได้กิน โอเคครับเก็บปลาแป๊บ โดนก็ อะไรวะ นี่ครับกลับมาดูผลงานกันที่บ้านนะครับได้ปลานิลตัวเล็ก2ตัวครับ ไม่ได้ปิดคลิป ตรงหมายที่ยิงครับ ตอนลงมาตกต้นไม้ครับ <laughs> แล้วก็ไหลตกคลองไปครึ่งตัวครับ ทั้งกล้องทั้งอะไรเปียกก็เลย ไม่ได้ปิดคลิปเลยกลับมาปิดคลิปที่บ้านนะครับ แย่เลยครับ เกือบครับกล้องเกือบพังดีมันกันน้ำครับ ลงไปแช่อยู่ในน้ำครับแจรถอีก ดีโทรศัพท์อยู่อีกฝั่งหนึ่งที่มันไม่ตกน้ำครับอยู่กับกระเป๋าอีกฝั่งหนึ่งรอดไปครับ โอเค ยังไงก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพรานปลาสุโขทัยพลัดถิ่นนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ลากันด้วยปลานิล2ตัวเล็กๆแค่นี้ครับพอได้ทอดครับ โอเคครับ